ของสามพรานเบิกบานเป็นที่ บางเลนโค้งกำแพงแสนดอนตูมรังแน่นนครชัยศรี ต้นคำอดทนใจดี ตระหนักเรื่องสามัคคีของน้องน้องพี่ของทุกอำเภอของน้องน้องพี่ของทุกอำเภอนครปฐมเมืองนี้เกษมเปรมปรีน้องพี่ผูกพัน นครปฐมเมืองนี้เกษมเปรมปรีน้องพี่ผูกพัน ส่งยิ้มเมื่อยามเจอกัน ร่วมวงโค้งรำสำราญเชื่อมความสัมพันธ์สุขสันต์สุขีเชื่อใจไมตรีที่ในวงรำ ขนมนครปฐมงดงามสังคมงามศาสนา มีมากมีวัดวางามนานาเหล่าชาติพันธุ์ เหล่าครั้งเหล่าส่งสงดำไทยยวนไทยจีนรามัน หักคอเป็นเกลียวสัมพันธ์หล่อล้อมทุกวันรักมันยืนยาวนครปฐมเมืองนี้เกษมเปรมปรีน้องพี่ผูกพัน นครปฐมเมืองนี้เกษมเปรมปรีน้องพี่ผูกพัน ส่งยิ้มเมื่อยามเจอกัน ร่วมวงคงรำสำราญเชื่อมความสัมพันธ์สุขสันต์สุขีเชื่อใจไมตรีที่ในวงรำ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับ กลุ่มปราสรบอู่ประทินการช่างด้วยนะคะค่ะ แล้วก็ชมเพลงที่สองกันต่อเลยนะคะ
ขอแทรกนิดหนึ่งขอโทษทีนะครับ ชุดที่สองที่จะขึ้นไปต่อชะตาข้างบนศาลาการเปรียญนะครับตอนนี้ก็รีบหน่อยชุดที่สองเริ่มแล้วนะครับชุดที่สองใครที่อยากจะให้พระคุณเจ้าสวดสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอายุ ตอนนี้ก็ขอเชิญครับ
ค่ะเปิดได้เลยค่ะไม่เป็นไรนะคะเปิดได้เลยค่ะ
เมื่อฟ้าสีทองเหลืองอารามชื่อถิ่นบัวงามเลอล้ำเลิศถิ่นกลองยาว ฟังเสียงสำเนียงก้องเราสถานสะเทือนถึงดาวเทพเท้าเทวันชั้นพรหม ทวยเทพประทานฝนหลัง โรยพรั่งพลูลงพื้นดินชะลม ทั่วแหล่งลาไรนาอุดมฝูงชนชื่นช่ำอารมณ์ต่างสุขสมเรื่องเล่นกลองยาว ถึงปีใหม่สุขใจฉลองเอาเสียงกลองรับขวัญปีใหม่รำกลองยาวแล้วเราสุขใจรื่นเริงแหล่ไทยถูกใจหนุ่มสาวสืบทอดไว้ให้นานเท่านานกลองพื้นบ้านอีสานถิ่นเราตลอดปีไม่มีผ่อนเพลาเสียงกลองยาวก้องดังยิ่งใหญ่ อ่อนซอนเหลือจะกล่าวสายเลือดกลองยาวว่าปี ปทุม ลูกหลานวัยยาวทั้งสาวหนุ่มช่วยกันโอบอุ้มสืบสานนิรันดร์การไกล เพื่อคงความเอกลักษณ์ รักมันตำนานพื้นบ้านสุดใจ ให้เรารู้กลองยาวเฟื่องฟู ผู้ไทยสุขล้นเหลืออื่นใดเมื่อได้ฟังกลอง
เพราะเวลาไม่พอแล้วนะครับเหลือเวลาอีกนิดเดียว ก็ถ้าหากว่าท่านอยากจะให้พระคุณเจ้าสวดสดับเคราะห์ต่อชะตาอายุ ก็มาเลยมาเลยไม่ต้องรอนะครับขึ้นบนศาลาการประเรียนเลยมีพอก็รอ ก็รอแล้วขึ้นบนศาลาการประเรียนเลยเหลือเวลาอีกนิดเดียวนะครับเหลือเวลาอีกนิดเดียวเวลากระชั้นชิดเข้ามาแล้ว
ปีใหม่สุขใจฉลองเอาเสียงกลองรับขวัญปีใหม่
เดี๋ยว เวทีดนตรีก็จะเริ่มแสดง นะครับหลัง
รำกลองยาวแล้วเราสุขใจ
จากรำชุดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
รื่นเริงแหล่ไทยถูกใจหนุ่มสาว
เหลืออีกประมาณอีก15 นาที 20 นาทีเอง
สืบทอดไว้ให้นานเท่านานกลองพื้นบ้านอีสานถิ่นเรา
ก็เวลาก็เหลือน้อยแล้ว นะครับ
ตลอดปีไม่มีผ่อนเพลาเสียงกลองยาวก้องดังยิ่งใหญ่
ใครอยากจะ ขึ้นมาให้พระคุณเจ้า สวดสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอายุบนศาลาการประเรียนรีบหน่อยนะครับ
อ่อนซอนเหลือจะกล่าวสายเลือดกลองยาวว่าปี
รีบหน่อย ไวๆเลยครับไวๆเลย คนรออยู่ข้างบนเยอะ นะครับคนรอข้างบนเยอะ
ปทุม
ก็รีบๆกันหน่อยนะครับ
ลูกหลานวัยยาวทั้งสาวหนุ่มช่วยกันโอบอุ้มสืบสานนิรันดร์การไกล เพื่อคงความเอกลักษณ์ รักมันตำนานพื้นบ้านสุดใจ
ใครที่อยากจะ
ให้เรารู้กลองยาวเฟื่องฟู
ให้พระคุณเจ้า
ผู้ไทยสุขล้นเหลื
สวดสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอายุบนศาลาการประเรียน
ออื่นใดเมื่อได้ฟังกลอง
ขอเชิญครับ ขอเชิญขึ้นบนศาลาเลยตอนนี้พระคุณเจ้าก็พักผ่อนอีกสักนิดเดียวก็จะเดินทางขึ้นมาสู่ศาลาแล้วนะครับอีกสักพักหนึ่งอีกสักนิดเดียวเวลาเหลือน้อยแล้วเวลาก็จะหมดวงดนตรีก็จะแสดงแล้วนะครับเดี๋ยวพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดมา ตรวจอะไรต่ออะไรเสร็จเรียบร้อยก็จะจุดพลุดนตรีต่างๆก็จะแสดงกัน
ค่ะขอเสียงปรบมือให้นางฟ้าบาสโลบอู่ประทินการช่างด้วยนะคะ
เราก็รบกวนเสียงการรำเขาไว้ นะครับ
ค่ะซึ่งมีการรางวัลการันตีนะคะ
ก็รบกวนนิดนึง
ซึ่งก็คือรองรางวัลชนะเลิศนะที่หนึ่งนะคะก็ขอขอบพระคุณ
เชิญนะครับใครที่อยากจะให้พระคุณเจ้า
อาจารย์ยิ่งงมใจงามนะคะผู้ฝึกสอนนะคะค่ะ
สวดสดับพระต่อชะตาอายุก็ขึ้นบนศาลาการประเรียนเลย
ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะที่มาสร้างสีสันแล้วก็มาร่วมบุญกับทางวัดของเรานะคะ
นะครับ ก็บนศาลาการประเรียนก็มีหลายท่านแล้วรออยู่
ค่ะ
นะครับใครที่อยาก
กลุ่มต่อไปนะคะซึ่งเป็นกลุ่มสุดท้ายของค่ำคืนวันนี้ก็คือกลุ่มวัฒนธรรมลาวคลั่งบ้านโพรงมะเดื่อนะคะค่ะนำโดยน้องต่อนะคะขอเรียนเชิญขึ้นด้านบนเวทีเลยค่ะ ซึ่ง